สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ MC Red Blood เป็นเซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ก็มาเล่นกันเยอะๆด้วยนะครับ
ก็แอดมินก็ใจดีนะครับ แต่
แอดมินใจดีครับ
ก็ของได้นะ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็
แต่ว่าห้ามขอของแบบของพวกพังอะไรอย่างนี้
นะครับ ผมก็มีกฎไว้ว่าห้ามขอของแต่
อุปกรณ์เครื่องช่างอะไร
ห้ามขอเทพก็ได้ครับ
อุปกรณ์ธรรมดาขอได้แล้วแต่โอเคครับ แต่ว่า ก็คือห้ามขอของแบบเกี่ยวกับพวกโพขอห้ามขอเยอะเกิน1อันนะครับ ห้ามหลอกเลยครับ ถ้าหลอกมีการตรวจได้นะครับ ถ้าคุณมีโพหรือยัง
ก็ไปดูกฎของเซิร์ฟกันเลยครับ
กฎของเซิร์ฟอยู่ไหนครับ
ไปครับอยู่ไหนวะ นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่
นี่ครับ ก็จะมี ห้ามขอของจากแอด staff
แอดมิน นะฮะ
ห้ามของเครื่องดีไซน์
อันนี้ก็กดไอ้นี่ ไม่ถ้าขอของแบบธรรมดาก็ให้อยู่นะครับ
อ่าฮะ แต่
ของเทพอะ
ของบกพังอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ให้ครับ
แล้วก็ห้ามโปรโมทอื่นๆ
แล้วห้ามโปรโมทเซิร์ฟอื่นๆก็โทษคือเตะ3ทีก่อนนะครับตอนแรก
แบน IP แล้วก็แบนเลย
ก็คือตอนแรกก็จะเตะแค่3ทีก่อนนะครับ ถ้าคุณยังเข้ามาบ่นอะไรอีกนะครับ ผมจะทำการแบน IP คุณ แล้วผมก็ปิดแบนตัวไปเลยครับ ก็จะเข้าไม่ได้เลย
ถ้าอยากซื้อยศขอให้แน่ใจก็ add Skype มาเลยครับสาม
add Skype มา3คนนี้นะครับ
แต่ถ้า
ก็
อยาก add เราก็ต้อง add มิสเตอร์เกตกับมิสเตอร์พีนะครับ เพราะมิสเตอร์วิเตอร์กักเขาจะไม่ค่อยอยู่นะครับ
เขาจะ
อิจะกักเขาไม่ค่อยอยู่แล้ว ก็ต้อง add 2คน คนกลางกับคนล่าง2คนนี้ครับเขา จะมาบ่อยที่สุด
กลางก็ดีสุดนะครับ คนล่างก็ดีนะครับ
คนแรกเขาก็ดีแต่ว่าคนแรกเขาไม่ค่อย on นะครับ แต่ก็โทรมาได้ตอนช่วงประมาณเท่าไหร่9โมงประมาณ9โมงกว่าๆถึงประมาณเที่ยง
ครับถ้าตอนปิดเทอมนะครับคุณ
ก็ตอนปิดเทอมก็โทร Skype มาได้ตอนประมาณ8โมงถึงเที่ยงเลยครับ เพราะท่านวิกเตอร์เขาจะอยู่ถึงตอนนั้นแล้วเขาก็จะไปแล้ว แล้วเขาก็จะไปเนาะไปไหนก็ไม่รู้
ตั้งแต่8 โมงถึง 4 ทุ่มบางวันนะครับ
ผมก็ประมาณ8โมงถึงเท่าไหร่ไม่รู้ แล้วแต่ประมาณ3ทุ่มหรือไม่ก็2ทุ่มประมาณนี้ครับ โทรมาได้เท่านั้นแค่นั้นนะครับ ตอนอื่น
ก็จะมาไป ดูกันนะ
ไปดูรายชื่อแอดมินนะ
ไปชื่อแอดมินนะครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่มี staff เข้ามานะครับ มีแค่แอดมินกับ โอ๊ยอย่าบัง ตอนนี้ก็มี owner 3คน มีแอดมินอยู่2คน แล้วก็ staff ยังไม่มีครับ มีโควิดเข้ามาแล้วครับ
ตอนนี้ก็ถ้าใครเข้ามาเล่นก็จะเติม
ก็จะ
ของ
ถ้าเกิดจะเติมแอดมินก็500ต่อเดือนนะครับ ถ้าเกิดจะเติม staff ก็300ต่อเดือน เอา
แต่เดือนปลายเดือนต้องจ่ายไอ
เปลี่ยน ปลายเดือนต้องจ่ายให้ผมหรือไม่
ครับ
ให้คนที่ชื่อว่าคารับหรือไม่ก็ ให้จ่ายให้เฉพาะ owner นะครับ ง่ายๆจ่ายให้เฉพาะ owner พอครับ
เดือนแรกนี้ จ่ายนะครับแต่ถ้า เกิดว่าเติมวันนี้นะครับ ก็ต้องจ่ายวันที่7วัน
วันนี้เลยจ่ายวันนี้เลย
จ่ายวันนี้ครับ ก็ต้อง ไปจ่ายอีกวันที่6
อ่ะฮะวันที่ไม่ต้องจ่ายประมาณ
วันที่6วันที่6
วันที่4วันที่5ประมาณนั้นอ่ะ
6
มัน
เราต้องจ่ายอีกทีวันที่6
หมายถึงว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันไปดูต่อไปดู shop กันเลยครับ
ชักเกอร์เมื่อกี้เพิ่งแก้ไปนะครับ มีคนเล่นทอ
มีคนเล่นสายฟ้ามีคนเล่นเทพเจ้าสายฟ้า
เอาป้ายหายครับ
พวกนี้ก็จะเป็นพวก
พวก
ซื้อของไปขาย นะ
ของอันนี้ก็จะซื้อของไปนะครับ แต่เราจะไม่มีขายนะครับ เพราะเราไม่ได้ป้องกันปั๊ม
อ่ะฮะเพราะมันงั้นมันจะปั๊มได้ครับ
มันเสียวๆนะครับ มันไม่ปลอดภัย
มันจะปั๊มเงินกันเอา ก็เงินถ้าเกิดอยากได้เงินก็เดี๋ยว เงินก็ประมาณเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง เงินก็ประมาณ3ก็ถ้าเงินเติม100ก็จะได้10,000เติม300ได้30,000อะไรประมาณนี้ครับ200ก็ได้20,000
ถ้าจะจ่ายก็ต้องจ่ายกับแอปต้องถ้าจะ
owner
โอนเนอร์เท่านั้น ต้องคุยในสกายเท่านั้น
เอสอย่าลืมน้องทอ
ฮะ
744สวัสดีครับ
สวัสดีครับวิกเตอร์ครับอย่าลืมน้องคอเอ้ยเราลืมให้ OP เขาหรือเปล่าวิกเตอร์ครับคุณพูดได้เลยครับ
เปิด
อายุ
เปิดไมค์เลยครับเปิดไมค์ได้เลยครับ
สวัสดีครับ
วิกเตอร์ครับอะไรครับอย่าลืมน้องคอคืออะไรครับ
อ๋อ ผม เกสจำได้ว่าใน shopkeeper ที่แกมันมี
ปะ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 
ชุดเกราะบวก1,000อะ
เออ
แล้วเขาไปเสริมน้องทอกับไฟเยอร์อะไรเนี่ย
พอง
เฮ้ย
แล้วแค่นี้แหละ ปิดไมค์ละ
ไม่เป็นไรวิกเตอร์เปิดไมค์ไปดิ
เปิดไปเลยอุ้ย
วันนี้ครับเราก็จะมาดู shopkeeper กันนะครับ
ก็จะมีของพวกของบวกพันเอา
อ่ะฮะ
donate เอา
โอ้ยกดผิด
มันไปเสริมน้องทอ
ไหนน้องทองไหนอะ
เดี๋ยวแป๊บนึงลองเอาออกมาใช้ก่อนนะครับ
อันนี้อะไรเนี่ยเอ้ยอันนี้อะไร
ก็จะมีน้ำอันนี้ก็เป็นปีกไงเป็นพวกปีกอะไรอย่างนี้ ก็เป็นพวกปีก ก็มีแค่นี้ก็ยังมีต่อ
เมื่อกี้เรากดยังไงวะแม่งเข้ามาให้หมดเลยวะ
ไม่เห็นมีน้องทอเลยไหนวะ
อ๋อนี่ไงท้องน้องทอ
อ๋อโอเคครับอันนี้ก็คือเป็นทอนะครับ
อันนี้
ก็ใช้เลเทอร์
ก็ถ้าเป็นในทัตตานะครับ ถ้าใครได้ที่หนึ่งก็จะได้ประมาณ20
ไอบอลสอด
10อันนะครับ ที่สองก็ประมาณ
5 อัน
7อันนะ
5 อัน 5 อัน 5 อัน
ที่สาม
ที่สาม2 อัน
ที่สาม2อัน ที่หนึ่ง10 อันครับถ้าใคร
ไม่ที่หนึ่ง20อันที่สอง15อันที่สาม10อันโอเค
อันครับโอเคครับแค่นี้
จบ
แล้วเราก็จะไปดูอย่างอื่นกันนะครับ
ก็มี fireball กับทออะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็จะมีเพิ่มมาเรื่อยๆอาจจะมี sky sword ก็เป็นได้
นี่ครับ นี่คือที่ปั๊ม XP ครับ
นะฮะนี่
เสีย 2,000เลยครับเป็นไงเทพมาก
โอเคครับ
มีชาร์จมี
เซิร์ฟเราแจกจริง
สามารถซ่อมของได้นะครับ
ก็ต้องถือของไว้นะครับมันไม่สามารถพิมพ์ภาษาพีเพลได้ไม่ได้ลง plugin เอ้ยมันพิมพ์ได้แหละจริงๆอ่ะพิมพ์ได้แต่ว่าฮะ มันไม่มี OP ก็พิมพ์ไม่ได้ครับ ก็ใช้มากดป้ายเอาแล้วกันนะมีหลายป้ายให้เลือก กดเอา อย่าแย่งกันแล้วกันก็อันนี้ก็เป็น free item
Free item นะนี่ก็คือ free item และแจกของได้ครับ
แล้วใครเขามาสร้างต้นไม้ไว้ตรงนี้วะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โอเค
สวยดีธรรมชาติธรรมชาติ
ไม่เป็นไรหรอก
ธรรมชาติธรรมชาติ
ก็เป็นแจกของเหล็กอะไรประมาณนี้นะ
พี่เตย
แล้วก็แจกของเหล็กก็ฝนก็ตกก็ปิดฝนก่อน
แล้วไอ้ปลาหลามยกไว้
แล้วก็มีแจกไม้อะไรอย่างนี้ให้เอาไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็เสร็จแล้ว ต่อไปก็ไป ไหนดี shopkeeper ก็ไปแล้ว warp ไป warp ก่อนค่ะ
warp ไปแล้วเอ้ย
ยัง
ไม่ไป เดี๋ยวไปดู warp เลยเดี๋ยวเขาจะไปรอที่ warp PP นะ
พีพี warp
รอด้วยดิ
ก็มาตรงนี้ก็จะเป็นพวกของ jungle นะครับ jungle ก็จะมีติดใครว่างว่าง่ายๆใครไวใครได้ครับตรงนี้ครับ ก็ออกเขตโพก็นิดเดียวครับเพราะมัน20 คูณ
ตีโปหน่อยแป๊บนึงตีเอ้ยแป๊บนึงตีได้เปล่าเดี๋ยวดูก่อน
20 แล้วก็ประมาณตรงนี้ก็เป็นเขตหิมะก็ ติดกับทะเลทรายเหมือนกันนะตรงนี้ก็ใครไวใครได้เพราะมันสวยมากแต่ตอนนี้ค้างโอเคครับตรงนี้ครับสวยมากนี่ติดทะเลทราย
โอเคตอนต่อไปเราก็จะมา
ยังเดี๋ยวก่อน ต่อไปก็เป็นเขตทะเลทรายนะครับ ก็ติดแบบสวยๆเลยครับ ก็บอกแล้วใครไวใครได้เหมือนเดิม ใครไวใครได้ที่สวยไปนะครับใครมาช้าก็อดได้ไป
เข้าคนแรกก็จะได้โพลใช่ไหม
ไม่10คน
คนแรกก็จะได้โปรนะครับ
ไม่ถ้าเกิดเข้ามาถึง30คนแรกผมจะแจกโพ emerald ทั่วเสือแบบ
แต่ได้เข้ามา15 คนก็จะ
แต่ถ้าเข้ามา15คนก็จะแจกโพ lapis ถ้าเข้ามา20คนก็จะแจกโพ diamond ถ้าเข้ามาครบ30คนผมจะให้เลยครับโพ emerald ครับ
100,000 บาทเลยไม่ต้องหาเลยนะครับ
โอเคครับ แล้วตอนเข้ามาตอนแรกๆก็น่าจะมีโพโคให้ครับ
ต่อไปเราก็จะมาดู
ก็เดี๋ยวก็ถ้าเกิดคนเข้า30ก็จะแจกโพอะไรนะโพ emerald กับโพ emerald กับ Nether sword เอ้ย Nether star แล้วก่อน
หนึ่งชุด
นี่ก็คือที่ นะครับ แล้วก็ไม่ได้อะไรมาก ก็ตีกันได้ตามสบายนะครับ
ก็ ที่ PVP ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็เอาอย่างนี้ไปก่อนแป๊บหนึ่งครับ
ก็ไม่ต้องสร้างให้เสร็จเลยแค่นี้แหละจบ
ไม่ยังไม่เสร็จเดี๋ยววันนี้ก็ไอคนสร้างมันไปสอบอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเขาอาจจะเดี๋ยวเขาก็กลับมา
อยู่คนละโรงเรียนครับ
นะฮะ ก็อันนี้ก็เป็น PVP นะครับ จริงๆอ่ะสวยมากเลยครับ
อีเวนต์เดี๋ยวก็ยังไม่ได้ทำนะครับ
อีเวนต์ยังไม่เปิดให้บริการนะยังปิดปรับปรุงอยู่ ก็ว้าเสร็จแล้วก็ไปไหนอ่ะก็จบแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับเซิร์ฟนี้บอกแล้วครับ
แต่เพิ่งเปิดใหม่นะครับไม่มีอะไรมากครับเราคนเยอะๆก่อน
รอคนเยอะๆรอคนเยอะๆผมอาจจะมีการลง plugin ในนี่นะครับ
อาจจะมีการเปลี่ยน map นะครับ
ไม่เปลี่ยน map ไม่ถ้าเกิดใหม่ๆ ถ้าเกิดมีคนเข้ามาเล่นเยอะเยอะแบบเยอะเยอะทุกวันนะครับ ผมก็จะ ลง
ซีซั่น2ครับ
ไม่เราจะลง plugin ในนี่ เราจะลง plugin ของ Hunger Game แล้วก็พอมฮันแล้วก็ไอ้นี่ แล้วก็ Team Fortress แค่นั้นครับ ผมก็จะสร้างเป็นมินิเกมให้พวกคุณเล่นกัน
ก็ถ้าคนเยอะ
ในเป็นซีซั่น2ถ้าเป็นคนเยอะผมก็จะเป็นซีซั่น2แบบมีมินิเกมด้วยนะครับ ผสมกับ
ไม่มีอะไรมากครับ มีแค่นี้ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
เท่านี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ